เป็นเวลาประมาณตี 4 ตี 5เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เฮาว่าสิไปซื้อเนื้อมา
ซื้อเนื้อมาจุดึกกันนะ
มาจุดึกเนาะ
จ้ะ
ซึ่งมื้อนี้เฮาบ่ได้ขายของ
<laughs> พักผ่อนต่อยจักมื้อกัน
เพราะว่า สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใด
จ้ะ
เป็นหวัดเรื้อรังก็เลย มื้อนี้เฮาสิแนะนำในการเลือกเนื้อเพื่อ สำหรับมาจุซื่อๆเนาะ
จ้ะ
เฮาบ่ได้ เพื่อสิเอามาขาย แต่ว่าเฮาสิไปเลือกว่าส่วนใดเฮาสิเอามาจุได้ส่วนใดเฮาสิ
ส่วนใดมันสิแซ่บติ <laughs> จ้ะ
เนาะ ครับผม
อืม
อันนี้เนื้อจุบ่
ไอ้นั่นเหลือไหมไอ้ช่อนน่ะ เอามาเอาช่อนมาหนึ่ง เอาช่อนมา
เอา
ไอ้ช่อนมันเนื้อมันแน่นดี เวลาจุมันแซ่บ
อันนี้เป็นเนื้อไอช่อนครับผม
จ้ะ 30 กีบ
30 กีบเนาะ
นี่
เอาตับน้ำเนาะ
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ยังเป็นดังเป็นดังอยู่เอาตัวนี้ ตับ
สำหรับเนื้อเกล็ดหิมะหรือว่าเนื้อ เป็นลักษณะของเนื้อไอ้โกเบเนาะ
ไอ
ก็สิงามไปเฮ็ดอ่อม
เอาเผ็ด ออม
เนาะ
ออมพอได้สดน้ำ เนื้อเสือ
อันนี้เป็นเนื้อเสือครับผม
เนื้อเสือประเภทเสือสะดุ้ง
เฮ็ดเสือสะดุ้งไฟเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นเนื้อเสือครับผม เป็นเสือสะดุ้งไฟ นะครับผม
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวก็สิไปจู้กันยามมื้อเช้านะครับผมครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วบ่คุณแม่
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเรามาจากตลาดแล้วเราก็สิมา จุแม่นบ่คุณแม่
จ้ะ
จุกับลวกจิ้มมื้อนี้
ซอยจุกับลวก
อันนี้เนื้อไอช่อนงามงาม
อันนี้เนื้อช่อน
งามคัก
เนื้อช่อนสิจุอย่างเดียว
เป็นเนื้อที่สดมากเลยครับผมมื้อนี้
นี่จ้ะ เนื้อไอช่อน
บางๆเนาะ ต้องหั่นแบบบางๆครับผม เวลาเรา จุมันสิได้เข้ากับน้ำจิ้มรสชาติได้จัดจ้าน เข้าถึงว่าง่ายๆเข้าถึงรสถึงชาติของน้ำจิ้มเนาะ
เวลาเราจิ้มน้ำจิ้มไปมันสิเข้าไปทั่วถึงใน เนื้อ
เนื้อใหม่ๆมาก็เป็นตากินเด้
อันนี้งัวแดงงัวป่อแดงน้อยบ้านเฮาเนาะเอิ้นงัวแดงน้อยเนาะ
ซึ่งเป็นร้านที่เรารับประจำกันนะบ่แม่นเนื้องัวพันธุ์ครับผมเป็นเนื้องัวบ้าน งัวกระป๋อบ้านเรานี่ล่ะ เนื้อถึงงามมันเนื้อบ่เละ
เนื้อไอ้ช่อนมันสิอยู่ขาหลังดิ ตัวหนึ่งมันสิมีแค่สองชิ้น นี่ก็หั่นตับเนาะ
เอาละครับผม อันก็สิมีตับเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เราสิ หั่นเนื้อเสือจะใส่จักหน่อยเด้อคุณแม่เด้อ อยากเนื้อเสือจุ
อยากกินเนื้อเสือบ่
จุเนื้อเสือก็สิมันดี อากาศเป็นใจพร้อม มื้อนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ มื้อหวยออกเนาะ ไผลุ้นหวยอยู่ก็ขอให้โชคดี
ให้ถือหวยรวยเบอร์ติ
อันนี้ขอกินลาบกินก้อยก่อนเอาโชคเอาชัยก่อน
กินก้อยผู้ใดได้กินก้อยยามเช้าก็ถือหวยยามแลงเด้เขาเจ้าว่า
ตับใหม่ๆสีสัน น่ากินมากเลย ไปแล้วครับผักขี้ริ้วนี่ก็ หรือสบายนางเอิ้นหลายชื่อ 30กีบก็เอิ้น
30 กีบ อันเฮาก็เอิ้น30 กีบ
ก็ หั่นที่บาง คือมันบางอยู่แล้วเรามาตัดเป็นคำๆพอดีคำ
จ้ะ พอกินง่ายๆติ
เอาละคุณแม่บ่ต้องหั่นหลายดอกว่ามันหลายอย่างอยู่ เนื้อโหนกเกล็ดหิมะนี่แหม
อืม
สิได้จุแซ่บนี่
เนาะ
เห็นบ่ครับผม สีเพิ่นนี่นี่แหละตัวเราสิลวกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เราสิลวกกับเนื้อเสือ
ลวกนี่โอ้สุดยอดเลย อืม
นี่ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อ เป็นลายหิมะอีหลีเด้อ
ลายหิมะ
งามมากเลย สีสัน
มันบางๆแต่เฮามันสิยามมันก็กินง่าย
เวลาเราจุนี่
จ้ะ
มันสิ เกิดความมันในตัวเนื้อแต
ฉ่ำเลยนะ
กมันยิ่งมาเจอ แจ่วขมมั่งแจ่วเปรี้ยวมั่งตามประสาคนมักนี่ จะได้รสชาติเลยครับผม เห็นไหม สวยมากเลย เดี๋ยวเราสิมีลวกพร้อมเนาะคุณแม่เนาะมื้อเนาะทั้งจุทั้งลวก
ลวก ลูกสาวอยากกินลวกว่าซั่น
เอา หั่นเพื่อลวกไปพร้อมโลด
จ้ะ
ลวกนี่ก็สิลวกรวมมิตรแม่นบ่
รวมมิตร
ทั้งเครื่องในทั้งหยัง
อยากหยังก็กินไป ผู้ใดอยากตับก็กิน
เอาละครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิหั่นเด้อ
เอาเนื้อเสืออีกบ่
เอา
อยากเนื้อเสืออีกบ่
เอาให้มันครบโลด
โอ้ยมื้อนี้จัดเต็มทุกอย่างเลยนะมื้อนี้
มื้อนี้กินมื้อกิน
มื้อ
เนื้อเกล็ดหิมะไปแล้วเนื้อโกเบไปแล้วเราสิ บัดนี้เนื้อเสือเด้อบัดนี้
เนื้อเสือจ้ะ
เห็นบ่ สีสันเพิ่น อันนี้ก็นุ่มครับท่านผู้ชมครับแต่ต้องลวกให้เป็นเนาะลวกสุกหลายก็เหนียวกินยาก
ถ้าเนื้อแบบนี้มันสิกรอบจ้ะอันนี้ก็เอิ้นมันกรอบ
มันกรอบ
จ้ะ
บ่แม่นมันเหนียว
มันเปรี้ยวมันกรอบ
คันมันพังผืดน่ะเหนียวครับท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นมันเปรี้ยวเนี่ยโอ้ย ย่างนะเฮ็ดน้ำตกนะ หรือ
ย่างจิ้มก็แซ่บ
ย่างจิ้มก็แซ่บครับย่างพอประมาณจัก 70%
จ้ะ
จุแจ่วขมๆ จะได้ความนุ่มของเนื้อได้รสชาติของเนื้อเนาะ ที่ ยิ่งเราย่างนะได้กิน ถ่านหน่อยได้กินเนื้อพร้อมโอ้โฮ เหล้าขาวจักเป๊กท่านผู้ชมเอ้ย จวด
เข้ากันไปยังติ
คัก
<laughs>
ไผขี้ร้ายฮอดบ่อยากให้ร่วมวง ย้านมาแย่งกิน เห็นบ่ครับผมนี่รวมพลคนมักเนื้อโดยตรงเดะนี่ มีแต่เนื้อคักๆเลยมื้อนี้อื้อฮือสีสัน
พอดีลูกก็มักเนื้อลูกบ่ค่อยกินหมู
ตระกูลเนื้อครับอยู่บ้าน
ตระกูลเนื้อ อ่ะวะ
อ้าว จุก็เรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแต่ ลวกเนาะ แล้วน้ำเราก็เดือดแล้วเราตั้งไว้ ใส่น้ำซุปจักหน่อยเนาะ
ใส่รสดี
อันนี้
รสชาติสิได้แซ่บ อันนี้น้ำซุปชั่วคราว
น้ำปลานิดนึงเนาะ
น้ำปลาก็ได้เกลือก็ได้จ้ะว่าให้มีรส
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เพิ่มความหอม
ออกนัว
ลวกจิ้มนี่เราก็สิบ่ลวกโดนนะครับประมาณ 70% ของ ความสุก จวดแล้วเราก็เอาโลด แซ่บ
โอ้ยเนื้อมันงามแท้ สุดยอดสุดยอด
เอาแค่สีสันเปลี่ยนเนาะ น้ำเราก็เดือด
กินอยู่นอกบ้าน ใส่เตาถ่านแบบสบายๆ พอแล้ว
เอาแล้วบ่เนี่ย
จ้ะ
เอาแล้วครับผมมีเดียมมีเดียม
มีเดียม อ้าวเรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
มาได้มาได้กินข้าวเช้าจ้ะมื้อนี้ ไปตลาดกลับมาก็มาลวกเนื้อ ซอยจุไว้ท่า กินกับลูกกับเต้าวันหยุด แซ่บบ่ ของแม่ต้อง แม่ก็รีบซิมรุ่นนี้ซะก่อน สุดยอดเนื้อปอหน่อยหัวบ่ปอหน่อย 37 องศา มีแห้งท้องยาวอยู่เลย ผักกับเก็บอยู่ข้างบ้าน โอ้ คือมาตรฐานโลกแต่นั้นเนาะ อยากอายก็อยากอาย <laughs> มันก็แซ่บพร้อม เอาสอบ
มันมัน
หืม
กินมัน
เนื้อ
มันย่อย
เนื้อติดมัน อืม มันแซ่บจังเลย นี่เพิ่นหมักน้ำจิ้มเปรี้ยวเดี๋ยวแม่ลองกันคนเคยกินของเนาะ อืม เปรี้ยว กินผักกันหน่อยก่อนยามกินเนื้อ อืม อืม งามถึงมันเนาะ ฮะ
เนื้องามแล้วแม่
อืม
เนื้องามแท้
งามบ่ ต้องไปเลือกเอาแต่เสานะเนี่ย สายมาเขาจะเอาไปเลือกเอางามเหมือนกัน เนื้อโหนก <coughs> น้ำจิ้มเปรี้ยวกับเขากันน้ำจิ้มขมกับเขากัน
แต่เนื้องามๆนี่ แซ่บ
อืม โอ้ อีอ้วนคือกินเป็นตาแซ่บเลยว่ะแต่แม่บัดอยากตัวนี้ เนี่ยคือกินมาแต่ไหนก็เลยขอจักหน่อยกัน อันพัดมันพวดพวดมันแซ่บ
แม่ก็กัดน้ำหนด
เอาน้ำเลยบ่ อืม อืม
เอาจั่งซี้
อืม
มักกินมันมัน
โอ้ย คนยิงกว่ายิงมักมัน
หมูมักมัน หอมหอม อืม แซ่บ
มันดีแซ่บ
เนื้อมัน
นี่ป่ะ
เลือก
จุกของผมเนี่ย
เอาละครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานมาครับ สำหรับคนเข้ามาใหม่ก็ ช่วยกดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อคนเก่าก็ ขอให้อยู่นำกันตลอดไปนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่ครับผม และคนที่เข้ามาใหม่ครับสวัสดีครับ